มนุษย์ที่จะฟังธรรมได้มี 3 ประเภทครับ ข้อที่ 1 เป็นมนุษย์ที่พ้นทุกข์แล้ว ข้อที่ 2 อยากพ้นทุกข์แล้ว และข้อที่ 3 บารมีแต่ชาติปางก่อนได้มาถึงแล้ว ถ้าโยมอยากเปลี่ยนดวงเปลี่ยนวาสนาให้เปลี่ยนความคิดเสียก่อน ความคิดนี้แลที่ทำให้มนุษย์นี้ดำริชอบดำริชั่ว นั่นคือการสร้างกรรมชั่วและกรรมดี เกิดจากใจที่ไปดำริ กิเลสก็เกิดจากใจ เมื่อความคิดมันเปลี่ยนได้ การกระทำมันก็เปลี่ยน ราศีโยมก็เปลี่ยน ดวงก็เปลี่ยน ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะไปเที่ยวขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยยืมบารมีของคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวเองไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอมาจนล้นพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ใช้ภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้ ฟ้าดินจะช่วยเจ้าเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ชั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า